สวัสดีครับ ตอนเย็นๆนะครับ วันนี้อ่าอันนี้ ทุเรียนนะครับอ่าทุเรียนในเข่งนะครับ อ่าหลังจากที่เราทำ อ่าเรื่องของการ อ่าใส่ปุ๋ยอ่ายี่ห้าเจ็ดเจ็ดละลายน้ำนะครับ เพื่อความคงทนนะครับอ่าอันนี้ผมทำ ทุกสัปดาห์นะครับ ก็มี ยอดยาวนะครับเพื่อนๆอ่ายอดยาวขึ้นอ่าอย่างสวยเลยนะครับในพุ่ง ก็ ประมาณห้าหกนิ้วนะครับ ไม่ถึงสิบกว่านิ้วเหมือนเขานะครับ ก็ได้แค่นี้นะครับ ฝีมือ นะ เพื่อนๆวันนี้เราก็จะมาเติม ความงาม นะครับ นี่ ปุ๋ยมูลไส้เดือนผมนะครับ ผมเลี้ยงในกระสอบเลี้ยงเองนะครับ ทำเองนะครับ ก็เลยจะมาใส่นะครับสักหน่อยนะครับ เพื่อ ให้ต้นทุเรียนเรา ได้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับอ่าแล้วก็ได้ แร่ธาตุที่เพิ่มมากขึ้นนะครับปุ๋ย ที่มาจาก มูลไส้เดือนนะครับ ก็จะ ก็คือได้จากมูลวัวเนาะแล้วเอามูลวัวมาให้ไส้เดือนกิน ไส้เดือนก็จะถ่ายมูลมาก็จะหนักไปทาง ไนโตรเจนเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ความเขียวเราเรามาเพิ่มความเขียว ให้กับยอดทุเรียนเรานะครับ แล้วก็ใบนะครับ เพื่อให้ความคงทนนะครับ ถาวรนะครับต้นนี้ก็ ก็ปลูกมาก็ ทำให้เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับต้นนี้นะครับ ก็จะมีสองต้นนะครับ ที่ผมทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ต้นหนึ่งผมก็กะว่าจะใส่สักนี่ ใส่ เลยนะครับนี่ใส่ เป็นถ้วยๆอย่างนี้เลยนะครับกะสัก สองถ้วยนะครับ อ่าโรยห่างๆนะครับโรยห่างๆอ่าเพื่อนๆนะ อ่าทำเองนะครับ อ่าก็ไม่ถึงกับประหยัดนะครับ แต่ว่า บางอย่างใส่เยอะไม่ได้นะครับเพื่อนๆอ่าปุ๋ยใส่เยอะไม่ได้นะ อ่าถึงจะเป็น ปุ๋ยอ่าคอกปุ๋ยหมักเราก็ช่างนะครับ แล้วก็ มีข้อแม้เลยนะครับเพื่อนๆห้ามใส่ชิดโคนต้นเป็นเด็ดขาดก็โชคดีนะครับ ที่เราทำเป็นแบบอ่าทุเรียน ในเข่งนะครับ หรือในตะกร้านะครับ นี่ต้นหนึ่งนะครับกำลังสวยเลย นะครับเพื่อนๆเออนี่คือกำลังใจของเรานะครับ นี่ อ่านะครับ ก็ทำแบบนี้ก็หลายต้นอยู่นะครับ ก็ให้เป็นปุ๋ย นะครับ ทั้งแบบ ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดลายๆน้ำแล้วก็เติมไปด้วย เพิ่มพลังนะครับ ให้ทุเรียนเรา อ่าเพิ่มพลังนะครับ โดยปุ๋ย อินทรีย์อ่านี่นะครับจากมูลไส้เดือนนะครับ อ่า หลังจากเติมปุ๋ยเสร็จ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ เพื่อนๆอ่าขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือ อ่า น้ำนะครับ ขาดไม่ได้เลย อ่า นี่น้ำทำคนเดียวนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ อาจจะ ไม่นิ่งนะครับ ไม่นิ่ง ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี เสียงเปิดน้ำมัน ไพเราะสนอหูนะครับเพื่อนเสียงดังสู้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 ตลอดเวลานะครับ อ่า นี่คือนะครับ ถึงจะเป็นตอนเย็นก็ไม่เป็นไรนะครับ ช่วงนี้เข้าสู่หน้าหนาวพอดี เราก็ให้ อ่าเพิ่มเติมนะครับ ปุ๋ย แล้วก็รดน้ำตอนเย็นจะดีนะครับ หน้าหนาว อ่าฤดูหนาวเข้ามาเยือนแล้วนะครับ เดือนธันวาหนาวก็เข้าด้วยนะครับ ช่วงนี้อีสาน อ่าหนาวนะครับ ช่วงนี้จะหนาวมากจนถึงวันที่ยี่สิบห้านะครับ เพราะนั้นก็รดน้ำหน่อยนะครับ ให้ต้นไม้เราคลายความเครียดนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ มีสิ่งดีๆมานำเสนอเพื่อนๆนะครับ สู้ๆนะครับ เพื่อนๆ สวัสดีครับ